กล้องรุ่นนี้นะครับเขาจะมีปุ่ม Emergency แถมมาแบบนี้นะคือปุ่มฉุกเฉินนะครับหากเรากดนะครับ ตัวกล้องมันจะทำการโทรนะครับ
Hello, the camera is calling the family.
ทีนี้ในมือถือถ้าเราเปิดหน้าแอปไว้แบบนี้นะครับ มันจะมีการโทรเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ เราก็กดรับนะครับผมแล้วก็คุยกับคนที่อยู่หน้ากล้องนะครับ สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานกล้อง Wi-Fi รุ่น TIOT 1001 นะครับ ซึ่งเป็นกล้องที่เหมาะสำหรับติดตั้งภายในนะครับ ความละเอียดของเขานะครับอยู่ที่ 3 ล้านพิกเซลนะครับ และรองรับ memory card อยู่ที่ 256 GB เลยนะครับผม ตัวกล้องนะครับด้านหน้านะครับก็จะเห็นเป็นเลนส์นะครับผมตรงนี้ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ จะมีในส่วนของลำโพงนะครับ และช่อง Micro USB นะครับที่ต่อเป็นไฟ DC 5 โวลต์นะครับผม ทีนี้นะครับตัวกล้องนะครับก็จะมีในส่วนของปุ่มรีเซ็ตแล้วก็ช่องใส่เมมนะครับ จะอยู่ใต้คางกล้องนะครับผมเราจับกล้องเงยหน้าขึ้นมาแบบนี้ช้าๆนะครับปึ๊บนะครับเราก็จะเจอกล้องขอโทษครับเราก็จะเจอปุ่มรีเซ็ตกับช่องใส่ memory card นะครับ วิธีใส่ memory card นะครับผมก็คือจับ memory card หงายขึ้นมาแบบนี้ให้เป็นด้านที่เป็นทองเหลืองขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใต้กล้องแบบนี้นะครับ คือเสยมันเข้าไปนะฮะ จากนั้นนะครับลองใส่เข้าไปดูนะครับ แล้วก็ลองกดดูถ้ามันเด้งๆอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าถูกต้องแล้วนะครับ แล้วกดไปให้สุดจนมันล็อกเลยนะครับ อันนี้เราก็เป็นการใส่ Memory Card เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อแนะนำนะครับ อย่าเพิ่งเสียบปลั๊กนะครับ ให้ทำการเสียบ Memory Card ก่อนนะครับ จึงค่อยเสียบปลั๊กทีหลังนะครับผม ทีนี้นะครับตัวกล้องเขามีอะไรแถมให้บ้างนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับตัวแป้นตัวนี้นะครับที่จะเอาไว้ใส่ทางด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดนะครับ ตอนที่เราขึ้นไปยึดกับเพดานอะไรแบบนั้นนะครับอันนี้คือจะแป้นที่แถมมาให้นะครับ แล้วก็จะมีสาย micro USB ตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ 5 โวลต์ประมาณ 1.5 มิลลิแอมป์นะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตกับพุกมาให้เราด้วยนะครับ จะอยู่ในซองขุ่นๆตัวนี้นะครับสำหรับวิธีการ add กล้องรุ่น TIOT 1001 นะครับ ก็เบื้องต้นก็อยากจะแนะนำให้ทำการกดรีเซ็ตกล้องก่อนนะครับ ก็คือกดปุ่มตรงนี้นะครับ แช่ไว้ประมาณ 10 วินะครับ หรือว่าจนกว่ากล้องมันดังนะครับ ถ้าแบบนี้ก็เป็นการกดรีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ
The system is resetting.
ระหว่างรอกล้องมันบูตขึ้นมานะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดตัวแอป
Reset successful.
P6SLITE นะครับ มาติดตั้งนะครับผม หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดแอปขึ้นมาหน้าตาแอปเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับให้เราสมัคร User ก่อนนะครับผม ก็มากดที่สมัครตรงนี้นะครับ เขาจะให้ใช้เป็นอีเมลหรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองสมัครเป็น
The device is starting.
อีเมลนะครับผม ผมกรอกอีเมลเข้าไปนะครับ แล้วก็ติ๊กทางด้านล่างนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับกด คำว่าได้รับนะครับผมตัวแอปเขาจะส่งข้อมูลนะครับ ส่งรหัสเข้าไปในอีเมลของเรานะครับ เราก็ไปดูในอีเมลนะครับ ตอนนี้ Gmail ของผมก็เด้งเข้ามานะครับ ก็จะเป็นรหัสตัวนี้นะครับ 310 เมื่อเราได้รหัสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากเมลนะครับ
Waiting for connect.
เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่านสำหรับเข้าแอปนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ตั้งเป็นอักษรภาษาอังกฤษผสมตัวเลขนะครับ ให้ได้ 8 หลักขึ้นไปนะครับ จากนั้นนะครับก็กดสมัครสมาชิกทางด้านล่างนะครับผม
Waiting for connect.
หลังจากที่เราสมัคร User แล้วก็ล็อกอินเข้ามาในตัวแอปแล้วนะครับ เราก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ ตัวแอปจะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับวิธีการ add ที่ผมจะแนะนำนะครับ เบื้องต้นนะครับ หลังจากที่เรารีเซ็ตกล้องตัวกล้องมันจะปล่อย Wi-Fi ออกมานะครับ ให้เราดูในมือถือนะครับว่ามี Wi-Fi ที่ชื่อว่าZWAP หรือเปล่านะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้ามี Wi-Fi ที่ชื่อว่า ZWAP นะครับ ให้เราเชื่อมต่อเลยนะครับ มันคือ Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับ รหัสผ่านของ Wi-Fi นะจะเป็น 0 แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ แล้วจากนั้นกดเชื่อมต่อเลยนะครับ ตัวมือถือนะครับเขาจะบอกว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่เราก็ต้องเชื่อมต่อต่อไปนะครับผม ทีนี้เราก็กลับไปที่หน้าแอปนะครับ จากนั้นนะครับเราให้กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ อันนี้คือยังเชื่อมต่อกับ ZWAP อยู่นะครับ มันไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่เป็นไรนะครับ เชื่อมต่อไว้นะครับ จากนั้นนะครับกดเพิ่มอุปกรณ์ครับผม ตรงนี้เขาจะให้เราไปสแกน QR code นะครับ แต่เราไม่ต้องสแกนนะครับ ให้กดที่หากคุณไม่พบรหัส QR code ด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือกอุปกรณ์เครือข่ายไร้สายด้านบนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับให้เรากดได้ยินข้อความแจ้งเลยนะครับรีเซ็ตสำเร็จตรงนี้ก็คือเรารีเซ็ตไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็กดไปได้ยินเสียงแจ้งได้ยินเสียงเตือนเช่นกันนะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเลือกติ๊กเป็นเครือข่ายกระจาย AP Hotspot นะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นชื่อ Wi-Fi ของตัวกล้องอยู่นะครับ ให้เราคลิกตรง สามเหลี่ยมด้านท้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Wi-Fi ที่เป็น 2.4 GHz นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ ตอนนี้มือถือเราจับ Wi-Fi ของตัวกล้องอยู่นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ตรงนี้เราเลือกเป็น Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดถัดไปเลยครับผม เพียงเท่านี้ก็รอนะครับผม อันนี้จะเป็นวิธีการเชื่อมต่อแบบว่า
Wi-Fi connection, please wait.
ง่ายนิดนึงนะครับผม แต่มันจะมีวิธีหนึ่งครับก็คือเอา QR code ที่ตัวมือถือเนี่ยไปสแกนนะครับ อันนั้นก็อาจจะถ้าสแกนติดยากมันก็จะ add ยากนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็รอการ connect นะครับ
Wi-Fi connect success.
ตัวกล้องมันก็บอกว่า Wi-Fi connect success นะครับผม ก็รอจนกว่ากล้องจะเชื่อมต่อสำเร็จนะครับผม เราลองกดดูภาพนะครับ ตอนนี้ภาพตัวกล้องก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นการแอดกล้องนะครับผม วิธีแรกนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดูวิธีการแอดกล้องอีกวิธีหนึ่งนะครับ หากวิธีแรกไม่สามารถใช้ได้นะครับ ก็ลองใช้วิธีที่2ดูนะครับ วิธี2นะครับก็คือเมื่อเราเข้าแอปมานะครับ ก็จะเป็นหน้าโล่งๆแบบนี้นะครับ
Waiting for connect.
ให้ลูกค้านะครับจับ มือถือนะครับ ให้จับ Wi-Fi กับที่เป็น 2.4 GHz ที่บ้านนะครับ ก็เลือกนะครับผมเลือกที่เป็น Wi-Fi 2.4 GHz นะครับ จากนั้นนะครับเข้ามาในแอปแบบนี้นะครับ เราก็มาในหัวข้อเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ที่หน้าสแกนตรงนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปสแกนที่กล้องนะครับ ก็กดที่หากคุณไม่พบรหัสเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้ามาหน้าเดิมนะครับ
Waiting for connect.
ที่เป็นอุปกรณ์เครือข่ายไร้สายนะครับ เลือกด้านบนนะครับ จากนั้นด้านล่างก็กด ได้ยินเสียงข้อความรีเซ็ตนะครับผม แล้วก็ได้ยินเสียงเตือนตรงนี้กดข้ามไปเลยนะครับ ทีนี้ก็เลือกเป็นสแกนรหัสเครือข่ายนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็เลือกชื่อ Wi-Fi บ้านเรา แล้วก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi บ้านเราให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดถัดไปนะครับ มันจะมี QR code ขึ้นมานะครับ QR code ตรงนี้นะครับ เราจะเอาไปให้กล้องมันสแกนนะครับ เราก็เอาไปจ่อที่หน้ากล้องนะครับ ลองจ่อใกล้ๆแล้วค่อยถอยออกมาช้าๆนะครับถ้ากล้องดังตึ้ง
Wi-Fi connection, please wait.
แบบนั้นก็คือ ว่า สแกนสำเร็จนะครับ จากนั้นก็กด ฟังข้อความดิ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเลยนะครับผม แล้วก็รอการ connect นะครับ
Wi-Fi connect success.
ตัวกล้องก็จะแจ้งแบบนั้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะสามารถตั้งชื่อได้นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งเราก็เลือกชื่อที่เขากำหนดมาให้เราด้านล่างได้นะครับ จากนั้นก็กดสมบูรณ์นะครับ หรือว่าเสร็จสิ้นนะครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ฟังก์ชันเบื้องต้นของเขานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของเปิดการติดตามตัวการเคลื่อนไหวนะครับ ตรงที่เป็นรูปคนก็มีกรอบๆนะครับ แล้วก็อันที่2นะจะเป็นการพลิกภาพนะครับในกรณีที่เราไปติดห้อยหัวไว้นะครับ ติดกล้องห้อยหัวนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ ภาพมันจะทำการกลับด้านนะครับผม นะฮะแล้วก็ ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของบันทึกนะครับ พูดคุยก็คือถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถพูดจากมือถือไปดังที่กล้องได้เลยนะครับ ตรงนี้ PTZ นะครับก็จะเป็นการ กดเพื่อหมุนกล้องนะครับเห็นไหมครับ ดูทางด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้กล้องมันก็จะหมุนนะครับผม นั่นแหละครับผม อันนี้จะเป็นการ สั่งหมุนมันนะครับ แล้วก็หน่วยความจำฉากตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ ต้องการจะดูมุมนั้นโดยที่ไม่ต้องการมากดแพนกล้องแบบนี้นะครับ เราก็กดเลือกตรงนี้เลยนะครับ กดบวกมานะครับ มันก็จะจำไว้นะครับ แล้วก็เราก็เลือกไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ แล้วเรากดบวกอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะจำไว้นะครับ ถ้าเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็ลองกดดูนะครับ ถ้าเรากดหนึ่งปุ๊บกล้องมันอาจารย์ไปตรงที่เราต้องการอัตโนมัติเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น วิธีการใช้งานมันเบื้องต้นนะครับในส่วนนี้ ทีนี้ครับฟังก์ชันก็จะมีภาพหน้าจอตัวนี้ก็คือเป็นการแคปภาพหน้าจอนะครับ กดทีหนึ่งก็มันก็จะเก็บภาพไว้นะครับผมแล้วก็คุณภาพภาพเนี่ยนะครับ คือตอนนี้มันจะโชว์เป็น SD อยู่นะครับ ก็คือจะเป็น stream รองนะครับ มันจะไม่กินเน็ตมากนะครับผมก็จะมันจะทำให้ภาพขึ้นมาไวขึ้น ถ้าเราต้องการดูชัดนะครับเรากด HD ปุ๊บภาพมันจะคมชัดเลย 3 ล้านเลยครับ อันนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นเมนูที่ตัวอยู่ที่หน้าดูภาพสดนะครับ มันจะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับมันจะมีเมนูอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นข้อความตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มันแจ้งเตือนนะครับ เราก็ปิดตรงนี้นะครับ ก็คือกดให้สวิตช์มันเปิดนะครับ ก็คือมันจะไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปดูอีกทีนึงถ้าเราจะเปิดมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็กดเปิดนะครับ ถ้าเราต้องการให้กล้องมันแจ้งเตือนเข้ามาในแอปมือถือเรานะครับ ทีนี้นะครับส่วนสำคัญเราก็ไปดูที่หัวข้อตั้งค่านะครับ หัวข้อตั้งค่าของเขานะก็จะมีเมนูต่างๆนะครับผมเมนูแรกนะครับที่ผมจะแนะนำให้ไปดูก่อนเลยก็คือการบันทึกและการจัดเก็บนะครับ อันนี้คือสำคัญนะครับ ก็เราจะเช็คว่ากล้องมันเจอเมมหรือเปล่า กดเข้าไปดูตรงนี้นะฮะ แบบนี้นะครับมันจะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะบันทึกต่อเนื่องนะครับในการบันทึกนะครับ แล้วก็บันทึกแบบตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ ความคมชัดในการบันทึกก็เลือกได้นะครับ อันนี้เราก็เลือกเป็นแบบ HD เลยนะครับ ก็คือเป็น บันทึกแบบ ภาพความคมชัดนะครับผมความคมชัดเต็มๆของตัวกล้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งเวลานะครับ ให้มันมีการบันทึกช่วงไหนบ้างนะครับ ว่าต้องการ เที่ยงถึง ตี 1นะครับ ให้เป็นบันทึกตลอด 24 ชั่วโมงอะไรแบบนั้น เราก็จะมาทำตรงนี้ได้นะครับ และนี่ก็คือสถานะของตัว Memory Card นะครับที่มันเจอนะครับ ตัวนี้ผมก็ใส่ไปเลยนะครับ 256 กิกะไบต์นะครับ แต่มันก็จะเจอมา 238 ประมาณเนี้ยนะฮะ อันนี้คือสถานะด้านล่างนะครับ ก็คือ ปกตินะครับผม อันนี้ก็คือเจอเมมปกติ อันนี้คือเรียบร้อยครับ อันนี้ในส่วนของการตรวจสอบ Memory นะครับผม ฟังก์ชัน ต่อไปนะก็คือในเรื่องของเวลานะครับ เราก็มาดูว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ ถ้ามันตรง หรือว่าไม่ตรงเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่ตรงเราก็ต้อง sync กับเวลาโทรศัพท์เลยก็ได้นะครับ อันนี้กล้องมันก็จะ บันทึกตรงเวลาแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนการตั้งค่าการโทรนะครับ ตั้งค่าการโทรเนี่ย ถ้าเราเลือกแบบนี้นะครับ การพูดของเราก็ต้องกดรูปไมค์ค้างนะครับ แล้วก็พูด ถ้าเราเลือกเป็นโหมดโทรศัพท์ เรากดทีนึงปุ๊บก็วิดีโอคอลกับคนที่อยู่หน้ากล้องได้เลย แต่คนที่หน้ากล้องจะไม่เห็นหน้าเราเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนนี้ ลำโพงและไมค์เนี่ยเราก็เลือกปรับ ระดับเสียงได้นะครับ แล้วก็สัญญาณเตือนตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการตรวจจับนะครับ ถ้าเราต้องการให้เป็นตรวจจับมนุษย์โดยตรงนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้มันจะมี AI นะครับ AI ที่เป็นตรวจจับมนุษย์นะครับ เราก็เลือกเป็นด้านบนก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็นตัวตรวจจับมนุษย์นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะแสดงกรอบมนุษย์ที่เป็นรูปเขียวๆนะครับ ที่ตอนที่คนเดินผ่านแล้วขึ้นเป็นกรอบเขียวๆนี้ก็กดเปิดตรงนี้ไว้นะครับ อันนี้ก็จะลดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นเลยครับผมถ้าไม่ใช่มนุษย์ที่มันดูเหมือนไม่ใช่มนุษย์ตรงนั้นนะครับ มันจะไม่มีการตรวจจับและแจ้งเตือนมานะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่เลือกอันนี้นะครับ เราก็เลือกเป็นตรวจจับการเคลื่อนไหวปกตินะครับ ในการตรวจจับการเคลื่อนไหวปกตินะครับ มันก็จะเป็นการตรวจจับ ทุกอย่างที่เคลื่อนไหวเลยนะครับ ผมอันนี้ก็คือเราก็เลือกเอานะครับ จะเอาเป็นแบบตรวจจับคนหรือว่าเป็นการตรวจจับเคลื่อนไหวทั่วๆไปนะครับ ผม ด้านล่างก็จะมีในส่วนของ ตั้งค่าเวลาตรวจจับนะครับ ว่าจะให้ทำงานช่วงไหนบ้างนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างพื้นที่ตรวจจับได้นะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะ ตั้งกำหนดจุดได้เลยนะครับ แบบว่าจะ ตรวจจับแค่ตรงนี้นะครับ อะไรแบบเนี้ยนะฮะก็เลือกได้นะครับ แล้วก็ลากเส้นโยงเอาเลยนะครับ แล้วก็จะมีตั้งค่าแจ้งเตือนนะครับ ก็เราสามารถที่จะเลือกเสียงปลุกได้นะครับ ถ้ามีการตรวจจับปุ๊บตัวกล้องมันจะร้องนะครับ ผมเป็นเสียงไซเรนนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีเสียงไซเรนกับเสียงเป็นเสียงเห่านะครับ ก็คือโฮ่โฮ่ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ back กลับมานะครับ อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็ติดตามมนุษย์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นการหมุน ติดตามนะครับ ติดตามคนที่เคลื่อนไหวนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับเบื้องต้น แล้วก็หากว่ามีคนอื่นต้องการดูกล้องด้วย เราก็สามารถที่จะแชร์เขาได้แล้วก็ไปที่จัดการการแบ่งปันตรงนี้นะครับ การแชร์อุปกรณ์ก็สามารถแบ่งได้ประมาณ 16 เครื่องนะครับ มือถือหรือว่า 16 user นะครับ เราก็แชร์ไปให้เขาได้นะครับ ก็ เราก็เลือกเลยนะครับ ผมว่าให้สิทธิ์เขาทำอะไรได้บ้างนะครับ หมุนกล้องได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่อีเมลของเขาไป ใส่อีเมลที่เขาสมัครกับตัวแอปนะครับ แต่ถ้าเขาไม่มีเมลแบบเนี้ยนะครับ เราก็เอาอีเมลของเราที่เราสมัครเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เอาให้เขาไปล็อกอินแบบนั้นก็ได้เช่นกันนะครับผม อันนี้จะเป็นการแชร์นะครับ เราก็เลือกสิทธิ์ใส่เขาอีเมลเรียบร้อยกดแชร์ไปก็ เสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะมีแบบ QR code ด้วยนะครับ ก็คือให้เขามาสแกน QR code ที่หน้านี้นะครับผมที่มือถือเราเขาก็มีกล้องเราไปดูแล้วนะครับ แต่ว่าสิทธิ์เขาจะทำอะไรได้บ้างก็ขึ้นอยู่กับเราที่ให้เขาไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการวิธีการแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ TIOT 1001 นะครับผม แล้วก็ ถ้าหากลูกค้าท่านใดหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ 1795 นะครับ หรือ 023188899 นะครับ จะมีช่างเทคนิคคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับผม สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ